เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์บรรยากาศการแข่งขัน LMV x Leborn Junior Golf Open กับอีก สอง คลาสสุดท้าย ไปดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ในแต่ละคลาส ที่สนามแลนโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับกันเลยครับ คลาสสี่ชายที่ สาม ตกเป็นของน้องพิชยาภูมิ วันแรกทำสกอร์เข้ามาที่ สามสิบเจ็ด โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยเก้า ห้าสิบสาม ห้าสิบหก เข้าวันที่ สอง ยังคงเล่นรักษาอันดับที่ สาม ไว้ได้ที่สกอร์ เจ็ดสิบ โอเวอร์พาร์ สองร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยห้า อันดับที่ สอง น้องปัญจพัฒน์คำล่าสาย วันแรกฟอร์มอาจจะยังไม่เข้าที่ ทำสกอร์เข้ามาที่ ยี่สิบสี่ โอเวอร์พาร์ เก้าสิบหก สี่สิบห้า ห้าสิบเอ็ด เข้าวันที่ สอง เล่นด้วยความตั้งใจ ทำสกอร์ไว้ที่ สามสิบเก้า โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เก้าสิบหก แปดสิบเจ็ด คว้าอันดับที่ สอง ไปครอง ด้านแชมป์ในคลาสสี่ชายตกเป็นของน้องกิตภาสหวังมุทิตากุล นำมาในวันแรกที่สกอร์ หก โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบแปด สามสิบเก้า สามสิบเก้า เข้าวันที่ สอง ยังรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้อย่างดี ที่สกอร์ เก้า โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้า คว้าแชมป์ในคลาสนี้ไปครอง
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายกิตภาสหวังมุทิตากุลครับ นี่เป็นแชมป์สนามที่ สาม ของผมแล้วครับ ผลงานวันแรกก็ตีโอเคอยู่ครับ แต่ว่าพัตต์ไม่ไม่ดีเลยครับ พัตต์แรงแล้วก็เบาเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนวันที่ สอง ก็ดีขึ้นหน่อยครับ แต่ว่า approach ไม่ดีเหมือนวันแรกครับ แต่ว่าพัตต์ดี แล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณรายการ AMG ที่จัดแมตช์สนุกๆแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ส่วนคลาส C หญิงที่ สาม น้องกัญญดา พรสกุลไฟสาร วันแรกทำสกอร์เข้ามาที่ แปด โอเวอร์พาร์ แปดสิบ สี่สิบ สี่สิบ เบียดแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่ สาม ในวันที่ สอง ทำสกอร์เข้ามาที่ สิบสอง โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แปดสิบ เจ็ดสิบหก ส่วนด้านอันดับที่ สอง น้องนัทกิตตาทองรัตนะ วันแรกตามอยู่ที่ สอง สกอร์ สี่ โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบหก สามสิบแปด สามสิบแปด เข้าวันที่ สอง พยายามเล่นตามฟอร์ม แต่ไม่สามารถเบียดแซงขึ้นมาเป็นที่ หนึ่ง ได้ ทำสกอร์ไว้ที่ ห้า โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสาม อันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของใครไม่ได้ นอกจากน้องกุลศิริแก้ววิจิตรนำเดี่ยวในรอบแรกที่สกอร์ หนึ่ง โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบสาม สามสิบหก สามสิบเจ็ด เล่นได้อย่างไม่หลุดฟอร์มเข้าวันที่ สอง ทำสกอร์เข้ามาที่ สอง โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม คว้าแชมป์ในคลาสนี้ไปครอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกุลศิริแก้ววิจิตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อชะเอมค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ เล่นอยู่คลาส C Girl ค่ะ วันวันแรกกับวันที่สองตีเท่ากันนะคะ ก็ตีโอเคอยู่ค่ะ ภาพรวมก็ดูโอเคอยู่ค่ะ แต่ว่ายังตี under สนามไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายังมีปัญหาเรื่อง chip putt อยู่ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ตีสนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณ AMG ที่จัดการแข่งขันนี้ให้มาเล่นนะคะ สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆเยอะด้วยค่ะ
คลาส D ชาย อันดับที่ สาม ตกเป็นของน้องกวินลักษณ์ยุติธรรม ในวันแรกทำสกอร์เข้ามาที่ สามสิบเจ็ด โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยเก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เข้าวันที่ สอง เล่นไม่ผิดฟอร์ม รักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ที่สกอร์ หกสิบห้า โอเวอร์พาร์ สองร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อย ด้านอันดับที่ สอง น้องพานุสรณ์หมื่นเหล็ก หลังอันดับที่ สอง เดี่ยว ในวันแรกทำสกอร์เข้ามาที่ ยี่สิบสอง โอเวอร์พาร์ เก้าสิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด เข้ามาวันที่ สอง เล่นดีตามฟอร์ม ทำสกอร์เข้ามาที่ สี่สิบสี่ โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ และแชมป์ในคลาสนี้ตกเป็นของน้องเตชินทองรัตนะ วันแรกนำเดี่ยวที่สกอร์ หก โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบแปด สามสิบแปด สี่สิบ เข้าวันที่ สอง เล่นไม่หลุดฟอร์ม ทำเข้ามาที่ สิบสอง โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด คว้าแชมป์ในคลาสนี้ไปครอง
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายเตชินทองรัตนะอยู่คลาส D boy ครับ <coughs> ผลงานวันแรกก็ถือว่าไม่ค่อยดีมากครับ เพราะว่ามีเสียหลายโบกี้ แล้วก็มีสอง double มีตกน้ำหนึ่งลูก เนื่องจากแบบ เอ่อหมดแรงแล้วก็เมื่อยขา วันที่สองก็สาเหตุเดิมหมดแรงแล้วก็เมื่อยขา เสียโบกี้เยอะแต่ว่า ถ้าจะพัตต์เบอร์ดี้ก็ พัตต์เยอะแต่ว่าทำได้น้อยครับ ผมรู้สึกดีใจที่ที่ได้สองแชมป์ติด แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นมากจากจากแมตช์แรกแล้วก็แมตช์ที่สองเพราะว่า วันนี้ถือว่าตีได้ดีมากๆครับ ขอบคุณรายการ AMG ที่จัดแมตช์อย่างนี้ให้เด็กมือใหม่ได้มาแข่ง แล้วก็ได้มาสนุกกับเพื่อนขอบคุณครับ
ไปต่อกันที่คลาสดีหญิง อันดับที่ สาม น้องพัทรพร อ่อนช้อย วันแรกทำสกอร์เข้ามาที่ สิบสอง โอเวอร์พาร์ แปดสิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสอง เข้าวันที่ สอง ก็ยังเล่นได้ดี ทำสกอร์เข้ามาที่ ยี่สิบ โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แปดสิบสี่ แปดสิบ ด้านอันดับที่ สอง น้องเชอริลิน พิริยาการสกุล วันแรกเล่นมาดี ทำสกอร์ สี่ โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบหก สามสิบแปด สามสิบแปด เข้าวันที่ สอง ยังคงรักษาฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่อง ทำสกอร์เข้ามาที่ หก โอเวอร์พาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสี่ ส่วนด้านอันดับที่ หนึ่ง ของคลาส น้องนิชาพัฒน์บุรณสมบัติกุล ในวันแรกนำเดี่ยวที่สกอร์ สาม โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบห้า สามสิบหก สามสิบเก้า โชว์ฟอร์มโหดในวันที่ สอง และเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่อง ทำสกอร์เข้ามาที่ หนึ่ง อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เจ็ดสิบห้า หกสิบแปด คว้าแชมป์ในคลาสดีหญิงไปครอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์บุรณสมบัติกุลค่ะ อยู่คลาส ดี จี ค่ะ ก็วันแรก เอ่อวันแรกก็ถือว่าโอเคค่ะ มีพลาด ตกน้ำเกิดรวบซ้ายแล้วก็ตอน บ่ายบ่ายสามก็ไปแก้มาค่ะ วันส่วนวันที่สองก็ วันนี้ on on ได้ดีค่ะ ก็เลยทำแต้มได้ เยอะค่ะ ก็รู้สึก ดีใจค่ะที่ตัวเองพัฒนาขึ้นแล้วก็สามารถตี under ได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณรายการ เอ เอ็ม จี ค่ะที่จัดการจัดรายการดีๆให้หนูได้เล่นค่ะ
AMG Thailand Junior Golf Tour สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้ มอบสิทธิ์ให้นักกีฬาที่สามารถทำคะแนนสะสมสูงสุดของแต่ละคลาส คลาส A B และ C ทั้งชายและหญิง เข้าร่วมการแข่งขันรายการ เอส ไอ ซี ซี Junior Invitational Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศสิงคโปร์ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมชิงชัยในความเป็นหนึ่งในรายการระดับเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้อีกด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นบรรยากาศการแข่งขันในสนามที่ สาม รายการ LMV x Leborn Junior Golf Open สองพันยี่สิบสี่ และในสนามถัดไปเราจะไปเจอกันที่สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa สนามกอล์ฟระดับแชมเปี้ยนชิพ สิบแปด หลุม ออกแบบโดยทีมสถาปนิกเนลสันแอนด์ไรท์ผู้ออกแบบสนามกอล์ฟชื่อดังระดับโลก และในการแข่งขันในสนามต่อไป AMG Thailand Junior Golf Championship รอบคัดเลือกจะเริ่มแข่งขันวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน แล้วพบกันใหม่สนามหน้า สวัสดีครับ
สนามที่ สี่ เปิดรับคลาส E อายุตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด ปี สามารถสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้แล้ววันนี้